Yo what's up YouTube ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Brainrot Evolution เกมนี้จะเป็นเกมเกม Brainrot หรือทุ งทุงทุงซาฮุระอันนี้คือผมเข้ามาคือก็ได้เป็นตาราเร่โนตารา
Tung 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 tung.
ล่าและไม่มั่นใจว่ามันชื่อนี้หรือเปล่า
Trallallero tra
น่าจะชื่อนี้แหละ โอเค เกมนี้เหมือนว่าจะให้เรา evo ไปเรื่อยๆ เราก็แค่กัด อ๋อ ให้เรากัดพวกนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะสามารถ evo ได้ อ๋อถ้าแรกเราใช้ ห้า เนาะเดี๋ยวเราก็ตีไป อุ้ย โอเคเอ้ยเกมมันก็แต่ดูสนุกอยู่นะปึ๊บ
Bombardiro crocodilo.
อุ้ย โอ้ยเรากลายเป็นบุมบริโดโกรซิโดใช่ปะวะ อ่า เสร็จแล้วเราก็มากัดแอปเปิลโอเค อุ้ยกัดทีละสามเมื่อกี้กัดทีละหนึ่งโอ้เฮ้ยเฮ้ย evolution ว่ะ อ๋อ เฮ้ย เอ้ย ของเราสามารถซื้อไข่ได้ ไหนซื้อไข่ดิเฮ้ยตัวแรกมาเป็น ก็ไม่ได้แย่ ก็สีฟ้าสีงั้นเราจะกัดต่อ อุ้ย กัดทีละเจ็ดเลยนะ โอ้โห ถือว่าบวกมาเยอะอยู่นะ บวกมาเยอะเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะกัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูร่างต่อไปว่าร่างต่อไปจะเป็นร่างอะไรนะ เดี๋ยวเราดูไปปึ๊บปึ๊บ
Scimpanzini bananini.
อุ้ย ชิ
Wa wa wa.
what <laughs> ชิเปซีดีบาดาดีดีว้าวว้าวว้าวโอเค นี่ไง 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 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของในเกมดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง มี Arcade Event อันนี้น่าจะเป็นของ โอ้ย นี่ไง ของรับได้เป็น อี เอ็กซ์ พี Potion โอเค สามารถเพิ่มเวลเราได้เร็วขึ้น แล้วก็อะไรเนี่ย Season Pass อันนี้ก็จะเป็นไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะ เราเก็บไป แล้ว gift claim โอ้ยโอ้ยเอ้ย เราสามารถรับของตรงนี้ได้ โอเค เป็นจำนวนการ on เวลา ถ้าเล่นถึงเวลานี้ก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ โอ พี มีอะไรบ้าง มี Inventory อันนี้ก็คือ โอ้ เราสามารถดูได้ว่าเราจะเป็นถึงตัวไหน ไหนเราด้วยเราลองเดาจากอันดับสุดท้ายด้วยว่าอันดับสุดท้ายคือตัวอะไรวะ เออตัวอะไรวะเนี่ย โอเค ทุบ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 ครับ ทุบเฮ้ยทุบเฮ้ยทุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของมันตีเราได้ ของมันตีเอ้ยเอ้ย ของมันตีเราคือได้นี่หว่า โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราตีตัวนี้กัน ตัวหนึ่งร้อยตุ้มอุ้ย อีกตัวหนึ่งมา มาดูกันว่าอีกตัวหนึ่งเราจะอีโวเป็นตัวอะไร เดาว่าเป็นตัวอะไรครับ ผมเดาว่าทุงทุงทุงฮึบ
Burr baloni lulilolli.
บมบรดีกรดีดีดีโอ้ย เฮ้ย น่ารักจัด โอ้โห ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห น่ารักมาก เป็นน้อง เป็นน้องหมามะพร้าวหรือคาบิบาร่าของเราเอง โอ้โห ดูดิ อุ้ย น่ารักมาก ดูดิ ดูกิ้งดิ โอ้โห อุ้ย น่ารักมาก น่ารัก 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 ตุ๊บทุบกัดคอ เอา เอาฟันเฉาะ ฟันเฉาะ ฟันเฉาะไป อึ๊บ ตุ้ม เรียบร้อย เราสามารถเปิดของได้ว่าของที่เราได้มา นี่ไง ของที่เราเปิดได้ เรากดเปิดไปเลย เรากดเปิดไปเลย โอเค เราเปิดเสร็จปุ๊บ เราก็มากัดต่อ กัดต่อ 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 อุ้ยอุ้ยเพิ่มมาเยอะมาก ไหนเราตีกระทิง ตีกระทิงเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะน่ะ เฮ้ย พระจันทร์ยิ้มอะไรอ่ะ มันมีพระจันทร์ยิ้มข้างบน เห็นไหม ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราจะตีต่อไป เดี๋ยวเราจะดูต่อไปว่าร่างต่อไปคือร่างอะไรฮึบฮึบเฉาะมัน เอาฟันเฉาะ ฟันเฉาะ ฟันเฉาะอุ้ย อีกนิดเดียว อีกตัวเดียว โห นี่เป็นแบบพวกปรึปรึปะตะปิมว่ะ เดี๋ยวเราตีตัวนี้ก่อนแล้วกัน และร่างต่อไปก็คือ
Brr brr patapim.
เฮ้ย ปรึปรึปัตตปิมหมาเฮ้ยเอาว่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดดทับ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 โอ้ยพวกนี้ปรึปรึปัตตปิมเราสามารถตีได้ปะวะอ่าลองตีดิโอเคมันตีเบามันตีมันตีเราเบาเอ้ยสามารถมี auto attack ด้วยเราสามารถปล่อยตีเองได้เนี่ยฮึบตึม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 เอาเดี๋ยววะใครจะชนะไอ้ให้ผมก็ต้องชนะอยู่แล้วนี่ไงหุ้ยโหตีตัวนึงตีตัวนึงเกือบนี่เลยว่ะ
Wow.
ตีตัวนึงเกือบเลือดเลย ดูจากเงาตรงนี้ผมว่านะ ไอตัวส้มๆอ่ะไอ orange อะไรสักอย่างอ่ะผมว่าใช่แน่นอนเลยตุ้ม
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
นั่นไง นี่ไงโอดินดินดินดุนบดินดินดินดุนโอเคเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอดจริงเดี๋ยวเราจะไปเปิดไข่บ้างดีกว่าว่ะเราเราตีเราเล่นโดยที่เราไม่เปิดไข่นี่ไงเราสามารถเปิดไข่อันสุดท้ายได้ เปิดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ไอ้เหี้ยของกากเราตีตัวเนี้ยปรือปรือปัตตปิมโอ้โหเราตีแรงมากดูดิเราตีเข้าที่ละสองร้อยอ่ะโอ้โหแต่ผมว่าตัวนี้ไม่ใช่คู่ปรับแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมาตีตัวนี้ด้วยอืมอืมอืมเอ้ยเอ้ยตัวนี้เขาแบบไม่ตีเรานี่โอ้โหโอเคเลยตีฟรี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 อืมอืมโอเคอะไรอ่ะ <laughs> มันคืออะไรวะน่ะโยนี่คือตัวอะไรนี่ มันคืออะไรอ่ะอุ้ย อ๋อเป็นกล่องอ๋อมันคือกล่องไหนกล่องเราสามารถเปิดได้ไหมนี่ไงเปิดได้ เปิดเลย ได้อะไร ได้อะไร มันคืออะไรวะมันคืออะไรวะอ๋อเป็นแบบเหมือน relic เป็น rune อย่างเงี้ยจะทำให้เราเก่งขึ้นเห็นไหมอันนี้ก็จะบวกเลือดสามสิบห้าบวก damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้รับอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห โอเค เฮ้ยนี่ไงอีกอันนึงนี่ไงนี่ไงนี่ไง อืมสวย อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องหน่อยดีกว่ากล่องที่เราได้มาเมื่อกี้อีกตึ๊บ ไหนดูดิได้อะไรอีก ได้อะไรอีกจะเป็นของดีไหมเฮ้ยสีแดงรู้สึกว่าสีแดงน่าจะเก่งว่ะสีมันจี๊ดจ๊าดอะเออโอเคก็เก่งขึ้นครับพวกเราก็เก่งขึ้นละต่อไปเราสามารถตีตัวไหนได้อีกวะน่ะเอ้ยนี่ไงโดนทุบอุ้ยช้าง อุ้ยเลือดห้าพัน อุ้ยชิวเนี่ยเห็นไหมตีได้ชิวๆเลย โหพวกเราโคตรโหดอ่ะดูดิดูเลือดผมดิมันตีผมเข้าทีละสามสิบผมตีมันเข้าทีละสี่ร้อยอ่ะ
Liri li la ri la.
นี่ไงลิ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 คืออะไรวะไหนเรามารับของเพิ่มดิโอ้ยนี่เอ้ยเอ้ยเราได้สัตว์เลี้ยงไก่ว่ะเราได้ไก่ไก่อุ้ยสี่จุดห้ามาตีอีกตัวหนึ่งอืมอืมอืมเออ
Pippi Poppa.
เฮ้ย
Pippo Peppe.
ปีปีปีปปีปีปีโปป่าอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 คืออะไร what คืออะไรวะเฮ้ยไอเราเวลแปดแล้วเราไปที่ ด่านต่อไปได้แล้วเวลแปดไปเราไปที่ Brainrot City ที่ไหนวะเนี่ยที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลไม่รู้คืออะไรอ่ะปล่อยมันตีไปดิปึ๊บ อุ้ย
Bombombini gusini.
บอมบอมเบนีนีกูนิซินีตัวอะไรวะ อ๋อมันสามารถเอ้ยแต่ทำไมแต่ทำไมภาพไม่โหลดอ่ะเหมือนว่าเกมจะ bug คาดว่าเกมจะ bug นะอุ้ยแต่อุ้ยอุ้ยแต่เราตีเข้าทีละห้าพันเลยนะดูดิเออเราตีเข้าทีละห้าพันเลยนะแรงแรงครับผมอุ้ยแต่ข้างหลังมันตีเข้าทีละหมื่นห้าเลยว่ะโอ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วอุ้ย
Ballerina cappuccina.
เฮ้ยบาเรดีนาคาปูชิน่าทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมหน้ามันอุบาทอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ทำไมหน้ามันอุบาทเนี่ยโอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ยอยากตีอ่ะอยากตีด้วยตีด้วยได้ปะเนี่ยตีเข้าอ่ะโอ้มันตีเราเข้าที่สองร้อยอู้แต่เลือดมันเยอะมากเลยดูดิดูดิเผื่อเราเผื่อเราจะได้แบบส่วนบุญส่วนกุศลจากมันด้วย อุ้ยได้ด้วย
Boneca Ambalabu.
โบดิดิกดูอันนี้น่าจะป้องกันลิขสิทธิ์บ้างมันเลยขึ้นเป็นแบบนี้เนาะโอเค โอ้โห มันน่าจะเป็นกบได้มันคือกบไหนเราตีดิตึ๊บเอาจับจับเอาจับกึบกัดกัดมัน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 จะตายกัดมันจะตายกัดมันจะตาย ปึ๊บอ่าโอเคโอเคครับโอเคมันมีลูกศรให้เราไปด้วยเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันว่ามันมีลูกศรอะไรมันให้เราไปไหนวะเนี่ยอ๋อ rebirth เอ้ยอ๋อมันให้เรามันให้เรามา rebirth อ่ะโอเคผม rebirth แล้ว อ่ะฮะ อ่าปึ๊บโหนี่มันแสงจาก heaven อ้าว เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้เฮีย
Scimpanzini bananini.
อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
Wa wa wa.
เออชิปแปนซีดีปาได้นี่ว่าว่าว้า
Brr brr patapim.
ว ปรึปรึปัตตปิมมาโอเคแล้วก็ตีปื้อปื้อปัตตปิม ไปนี่
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
ไง โอดินดินดินดุนแล้วก็ตีไป ตีไป
Liri li la ri la.
โอ้ยลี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 ล่ะอุ้ยแต่เวลเราขึ้นไวแบบไวมากจริงๆนะ ดูดิดูเวลเราดิเวลเราขึ้นแบบไวมากอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
ปีปีโปป่าปีปีเปเปโอเค โอ้โหถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย เรามาที่ด่านนี้แล้วด่านต่อไปที่เราจะไปก็คือต้องเวลสิบห้าก่อนเราถึงจะไปได้เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ซื้อไข่ซื้อไข่เออเราซื้อไข่ได้เอ้ยแต่ทำไมภาพมันไม่โหลดวะเอ้ยทำไมภาพมันไม่โหลดอ่ะคือเราเนี่ยโป๊ะโป๊ะ ว้าว ไม่รู้ว่าได้อะไรแต่ที่รู้ๆคือกูได้ของกากไอ้ โอ้โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว อุ้ยสามสิบสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มาว่ะ อุ้ยสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยโหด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  โหดแน่โหดแน่เรากด equip โหดไปเลยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะโอเค จิกคอมันจิกคอมันไม่ตายว่ะ เฮ้ยมันเตะเอาด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยมันเตะเอาด้วยว่ะโอ้โหดูดิดูดิตัวอะไรวะเนี่ยแล้วแม่งดูไม่รู้เรื่องเลยว่าว่ามันคือตัวอะไรน่ะนี่ไงนี่ไง
Boneca Ambalabu.
เนี่ยโบเรกาอาปาราบูดากัดกัดคอกัดคอกัดคอโดนกูกัดคอนี่ตัวนี้มันอันนี้โหดเกินเราจะตีตัวนี้แล้วกันนี่จิกมันจิกมันจิกมันโอเคจิกมันจิกมันจิกมันอ่าเฮ้ยนิดเดียว โอ้โห แค่นิดเดียวเฮ้ยนี่ไง นี่ไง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 
Cravelino Cecchino.
เฮ้ย คาวาริโนชิคเกโนโอ้ฮะโอเคถ้างั้นก็เราก็น่าจะเล่นกันมาเยอะแล้วถ้างั้นก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วไปเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมบ๊ายบายทุกคนครับ